อ่ะสวัสดีฮะ กลับมาพบ อุ๊ย ไม่กับรายการ Badbunny Gamer หรือ Badbunny Channel นะ เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกม Minecraft นะฮะ อุ๊ย อะไรทั้งหลายเนี่ย ขั้นพื้นฐานนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบอะไรแพ็คแพ็คแพ็คอะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่งไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ดูน้ำเยี่ยมาก ของคนอื่นก็สมบูรณ์นะของผมไม่สมบูรณ์นะ อ่ะเราก็มีของเอาคำแล้วฮะทำอะไรดี นอนดีกว่านะ ยังไม่ถึงเวลาเลย เสียงดนตรีมันหลอยนะ ดูว่าที่ตกดินดีกว่าเรา
ดูแดดดำแดแดแดดำแดแดแดดำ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 
มิดละมิดละนอน เอออุ้ยมันนอนกี่วิวะวิเดียวเองอะอ่าฮะ ไปหาอาหารมานะวันนี้เป็นวันหาอาหารแห่งชาติอุ้ยอุ้ยเราต้องว่ายน้ำข้ามทะเลไป ไปยืนอยู่บนฟ้าแต่ของนางฟ้าเท่าลงคอยนี่คือ ดาบรุ่นออกเจ็ดสิบหกพลิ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 กเย่แม่งไม่มีเนื้อไอ้ควายเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้แกชั่วนี่ เรากินเนื้อวัวนะ เพื่อความเป็นอยู่และอิ่มอร่อยนะเนื้อวัวจะดีที่สุด แล้วก็เจอกับดักอีกแล้วนะ เราไม่หลงกลหรอกไม่หลงกลหรอกสัตว์กับดักขี้บะต่อยแล้วหมูมันทำไมมีเนื้อหรือวะเนี่ย มีอ้วนเลยโอ้สัตว์ไปไหนไปไหนลูกดอกหมูเหี้ยไม่มีเนื้อเหี้ยอะไรกูแดกใช่ไหมอุตส่าห์หาทำเลนี่เนี่ย เย้เนื้อหมูชิ้นแรกของโลก มาแล้วเย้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 อ่าวัว Hey guys Hey guys Hey guys going on guys นี่มึงสามชิ้น แต่กูจะให้สี่ชิ้น กูจะเอาสามกูให้ห้าเอา หมดแล้วนี่แกะตกใจหมดเลยสาด
นั่นนะ วัวหรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะวัวนะฮะ นี่
เจ้า
วัวหน้าตาบ้องแบ๊ว อี อีอี คงพอแล้วล่ะมั้ง ยังมีแพะภูเขาอีกเยอะ เดี๋ยวมันก็คลอดออกมาเอง นี่มันเนื้อหมูชั้นดีมีมาตรฐานนี่นะ เก็บไว้ โย
ผม
นะฮะปลาหมึก โดจินนะ เกี่ยวอะไรกับโดจินวะ ปลาหมึกดูหนังโป๊ นะฮะ ไม่เป็นไรวะไม่ค่อยดังเลยนะ หรือว่าเสียงกูเบานะ ไม่รู้เหมือนกัน ย่างเนื้อ อะไรวะเนี่ยแยกครึ่งนึง เย่ ชิ้นที่เจ็ด ระหว่างที่รอนะ เราก็ไปเบเกอร์กันก่อน นะฮะ แข็งทำไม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  อืมนะ ช่างน่าเบื่อจริงๆเลย เย่เสร็จแล้ว แล้วเราก็นำมาใส่อันนึงแล้วก็ เนื้อวัวนะฮะ ซึ่งเราเก็บไปกินได้ปีหน้านะฮะ อะไรวะเออตรงนั้นนะ
เอ้า เอ้าสติ๊กบอยซาด
ไม่มีนะ ไม่มี นี่สติ๊กกี้
ดึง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 
เราไป ปลูกป่ากันเนื้อ ปลูกป่ารักโลก อ่าอุ้ยลืม ปลูกป่าไม่มีวัตถุดิบ นี่เอ้าสาด กูจะทำอะไรแดกวะเนี่ย แห้งเลยสัส เก็บไว้ก่อน อุ้ยยังไม่ได้ สร้างกล่องเก็บของเลยนี่หว่า ฮะวิธีสร้างกล่องเก็บของนะอุ้ยไม้ไม่พอ เราต้องไปตัดไม้ทำลายป่ากันนอน บนยอดเขา ฮูดู มาแล้ว นี่คือต้นสนพันปีนะ เราก็ตัดมันมานะ เชี่ย
เฮียเฮีย เฮีย
นี่ทราย
เย้ Going on guys.
เย่ สัตว์ ต้นสูงเหลือเกิน กูไม่อาจเอื้อมสาธุสาธุสาธุ ต้น บักอีกนี่
Yeah.
เย่ นั่นแหละ ตัดไม้มาสักสองต้นนะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี นะ อืมก็หลักการสร้างบ้าน อุ้ยหยุดมัน โอ้ย แมวแมวแมวครับอย่าไปสนใจครับ ไม่ใช่เรื่องของเรานะ เราก็ดูไปนะ ปล่อยเข้าไปปล่อยไป ใจเย็นสิลูกใจเย็นเออปล่อยไปลูก เย้ได้มาแล้ว เนี่ยกล่องเก็บของนะก็ได้ดูวิธีการสร้างไปด้วยนะ ที่เจ้าแพ็กนี้ก็มีความสวยงามที่สุดยอดนะโอ้แปดชิ้นเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อุ้ยไม่ใช่ กล่องเก็บของอะเราเก็บเนื้อไว้กินปีหน้านะ อะไรกัน ทรายไม่ต้องขนแกนขนแกนมานะขนไก่ เออเออเก็บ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 ไม่หมดเก็บ อันนี้ไม่ต้องเก็บอันนี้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 เก็บดีกว่า เก็บไว้กินปีหน้าอันนี้เนื้อหมูเก็บไว้เก็บไว้ อ่า นะครับหลักๆก็มีเท่านี้นะแล้วก็มาสร้าง กระท่อมกลางกลางเมืองนะ เป็น กระท่อม เรามาสร้างสัญลักษณ์กันนะ สัญลักษณ์ บ้านนะเพื่อจะให้รู้ว่านี่คือบ้านของเรานะ อุดหนอง เปลืองดิน นี่ใช้ทรายดีกว่า
ปาบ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 
โอ้ no guys มันต้องสูงอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาสูงที่สุดนะเพื่อจะได้แลเห็นนะว่า นี่นะคือเสาหลักบ้านกู